สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมครับเราเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมือถือดีไลน์ 0645166794 ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ 6 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้มีการประชุมวุฒิสภา เพื่อพิจารณางบประมาณเพิ่มเติมของรัฐบาลในวงเงิน 122,000 ล้านบาท หรือที่เราเรียกกันว่าโครงการดิจิตอล wallet ที่จะนำเงินไปแจกให้กับประชาชนคนละ 10,000 บาทนั่นแหละครับ วันนี้สมาชิกวุฒิสภาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายทีเดียวครับอีกหนึ่งท่านผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ นะครับเพราะว่าท่านเป็นแม่ค้าขายหมูอยู่ในตลาด นะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญ ท่านสามารถจะนำความคิด แบบบ้านๆนำเสนอต่อ ประธานวุฒิสภา ผ่านไปยังรัฐบาล ทางรายการเราขอชื่นชมจริงนะครับเพราะท่านพูดจากใจจริง นะครับพูดจากความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นอยู่หรือที่เราจะเรียกคำว่าใช้คำบ้านๆนี่แหละครับไม่ต้องมาปรุงแต่งให้สวยงามใดๆทั้งสิ้น ทางรายการเราขอยกย่องว่าท่านเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่าง ในสังคมในประเทศนี้ถึงแม้ว่าท่านจะมาจากอาชีพอะไรก็ตามแต่วันนี้ ท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์แบบนั่นคือสวแดงกองมา จากจังหวัดอำนาจเจริญกลุ่มอื่นๆ ติดตามบางช่วงบางตอนเชิญครับ
คนต่อไปนะครับ ท่านนางแดงกองมาครับ เรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน นางแดงกองมา สมาชิกวุฒิสภา หมายเลข 47 กลุ่มอื่นๆค่ะ ดิฉันมาจากจังหวัดอำนาจเจริญ ค่ะเป็นแม่ค้าขายหมู ค่ะชีวิตของดิฉัน พบปะกับพ่อค้าแม่ค้า ชาวชนบท ค่ะ หลายๆท่านหลายๆคน จะเรียกกลุ่มคนกลุ่มนี้ ว่ารากหญ้า ค่ะ กลุ่มคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่คนรากหญ้า ค่ะ แต่ เป็นรากไม้ ใหญ่ ต้นหนึ่ง ที่ค้ำ ให้รากไม้ให้ต้นไม้ต้นนั้น แข็งแรงผลิดอกออกผล ชูใบ กิ่งก้านให้สวยงาม สง่างาม เหมือนต้นไม้ อื่นๆในโลกค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ มีชื่อว่า ต้น ประเทศไทยค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ค่ะ รัฐบาล ไม่แจกเป็นเงินแบบนี้ไปเลยค่ะ ค่ะจะได้ใช้ง่ายๆ ไหนๆรัฐบาลก็จะแจกเงิน ประชาชนคนไทยอยู่แล้ว ทำไม ไม่ทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุข มันเหมือนจะเพิ่มทุกข์ให้กับประชาชน ค่ะขอบคุณค่ะ